พาไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการบินนะจับจิ้งหรีด เลี้ยงจิ้งหรีดการบินไงจิ้งหรีดไงสัตว์
อ๋อ
อ๋อ
ปีกไง
คิดว่านักบิน
<laughs> เขาจับเนี่ยนะครับเอามารับประทานก็ได้ด้วยแล้วก็เอามาเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับไปติดตามในปักหมุดของดีทั่วไทยวันนี้ครับ
สนับสนุนโดยใหม่ไฮลักซ์ลีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เสียงชาวบ้านหลายสิบคนกำลังส่องไฟจับจิ้งหรีดดังลั่นทุ่งแข่งกับเสียงร้องระงมของจิ้งหรีดในยามค่ำคืนครับนี่เป็นวิธีการหาจิ้งหรีดของชาวบ้านสำยางอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นพอส่องไฟเห็นตัวจิ้งหรีดพวกเขาจะใช้มือจับแบบนี้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ จิ้งหรีดครับคุณผู้ชม ในช่วงอากาศอบอ้าวแบบนี้ร้อนๆแบบนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ทุ่งนาในพื้นที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับเรามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านเขากำลัง รวมตัวกัน อยู่ตามทุ่งยามค่ำคืนแบบนี้ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ได้ไปดูหมอลำคุณผู้ชม มาหาจิ้งหรีดครับมาส่องจับจิ้งหรีดแบบนี้แหละ มันก็เต็มตามทุ่งนาไปหมดนะครับทุกคนก็เดินส่องไฟไปแล้วก็ไปหาจิ้งหรีดแบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่าจับจิ้งหรีดในช่วงกลางคืนเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านกันครับ
ฤดูร้อนแบบนี้ช่วงกลางวันจะร้อนมากครับทำให้อากาศอบอ้าวแต่พอช่วงกลางคืนอากาศจะเย็นขึ้นมาหน่อยพวกจิ้งหรีดก็จะมาหากินตามท้องทุ่งโดยเฉพาะตามคันนาที่มีหญ้าอ่อนๆเกิดขึ้นครับ
เออเนี่ยคุณผู้ชม จิ้งหรีดมันก็อยู่แบบนี้แหละชาวบ้านก็อาศัยจับแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่คุณผู้ชมเท่าที่เห็นชาวบ้านเขาทำเนี่ยเขาจะจับตามคันนาครับ จับตามคันนาเพราะว่าคันนาเนี่ยมันก็จะมีพืชเนาะแล้วก็มันมียอดหญ้าครับให้จิ้งหรีดกิน เนี่ยเขาก็จะส่องตามคันนาแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็จะหาไปเรื่อยๆวันนี้มีชาวบ้านมาอยู่รวมกันเกือบสิบกว่าชีวิต มาหากินแบบนี้ในทุ่งในช่วงอบอ้าวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เราจะเห็นแบบนี้แหละครับเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มาหากินร่วมกัน มาอยู่กับทุ่งกับนานะครับ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะออกจับจิ้งหรีดเป็นเครือญาติแล้วไปทำกินเมนูยอดฮิตคือคั่วจิ้งหรีดหรือนำไปแกงใส่ผักก็ได้ครับพวกเขาจะเจาะขวดพลาสติกเป็นรูแล้วจับจิ้งหรีดใส่ได้ง่ายขึ้นแบบนี้ครับ
แม่เขียวเวลาเขาใส่อ่าขวดพลาสติกเนี่ย
จ้ะ
ไปจับจิ้งหรีดเนี่ยเขาเป็นอย่างเขาต้องปาดตรงนี้
เราจั่งค่อยบ่ได้เปิดฝาจ้ะ
เฮ็ดจังใดครับ
เราก็เจาะเอามีดแหกขวดให้มันเป็นอันร่องจั่งซี้จ้ะ
อืม
เวลาเราเอา เอาจิ้งหรีดเอาเรือว่าเอาเขียดใส่เราก็ปลดจ้ะ
เขาก็ใส่ตรงนี้เลย
จ้ะเราก็ใส่ตรงนี้
บ่ต้องเอาไปใส่ฝาขวด
บ่จ้ะเราก็บ่ต้องเปิดฝาเราบ่ต้องเที่ยวเปิดเที่ยวปิดแบบจั่งซี้
อืม
คือ
ฤดูร้อนเป็นช่วงที่ชาวบ้านออกส่องจับจิ้งหรีดได้เยอะ ที่สำคัญเป็นจิ้งหรีดมีไข่ในท้องพร้อมขยายพันธุ์ ชาวบ้านบางคนจะจับไปเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อครับ
ไปเลี้ยง
โอ้เป็นหยังคือคือใส่ยังสิ
บ่
เป็นหยังคือใส่ยังสิ
กันบ่ให้มันเต้นออก
โอ้
เพราะว่าคันเราจับใส่แล้วมันมีตัวนี้มันก็ไปหมุนดีอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
โอ้
ถ้าเราบ่มีอันนี้ให้มันส้นมันก็บ่ส้นเลยมันก็สิกระเต้นก็ลอกกระแลกกระเต้นอยู่
อันนี้คือเขาสิจับไปเลี้ยง
แม่น
โอ้
คันเราจับไปกินเราเจ็บใส่ขวดโค้กขวดหยังมันก็ตายเลยถ้าเราจับไปแบบนี้เราเอาไปเลี้ยงมันบ่ตายเลยขาก็บ่ขาด
อ๋อ
ขาบ่ขาด
ขาบ่หักคือสมบูรณ์โอ้มันเต้นออกแล้วที่เนี่ยอ๋อเดี๋ยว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 
แม่น <laughs> เอาก็วิ่งว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไปใส่แล้ว เต้นไปทางไหนแล้วบุ
ถ้าชาวบ้านคนไหนหาส่องจับจิ้งหรีดได้เยอะๆก็นำไปขายสร้างรายได้ ยิ่งเป็นจิ้งหรีดที่จับจากทุ่งนาแบบนี้ ยิ่งราคาดีมากๆ แต่เท่าที่เห็นคือชาวบ้านจะคั่วเป็นถุงวางขายในตลาดชุมชนครับ
ก็ได้
มีมีบอแบบชาวบ้านเฮาลูกบ้านเฮาที่เขาไปหาแล้วเขาสามารถสร้างรายได้ได้มีบอ
อืม มี มีมีถ้าพวกนี้เพิ่นไปไต่ได้หลายเนาะเพิ่นก็เอามาคั่วขายจังซี่นะ
โอ้เพิ่นขายจังไดครับ
ไอ้เพิ่นก็ขายเป็นถ้วย
อืม
บางคนก็ขายเป็นแก้วแก้วละยี่สิบบาทประมาณนี้ล่ะ
อืม
อืม
ก็คือนอกจากสิมาไต่จังซี่เราก็สร้างรายได้ในชุมชนนำ
อืม แม่นอืมถ้า
ก็คือมีคนหาขาย
เพราะว่าเพิ่นได้หลายมันกินบ่เบิดเนาะเพิ่นก็ต้องขาย
แม้จะเป็นช่วงฤดูร้อน แต่วิถีไทยอีสานยังสามารถหากินหาอยู่กับท้องไร่ท้องนา ตามวิถีที่ถูกสืบทอดมาจากคนรุ่นเก่าครับ อย่างน้อยก็ทำให้ชาวบ้านประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสร้างอาชีพด้วยการเลี้ยงจิ้งหรีดได้ด้วย พงษ์พนิสรคำหารถ่ายภาพ ชนะชัยแก้วผาง ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงานครับ
อืม อร่อยนะฮะ ต้องเอาฟอกกี้มาฉีดซอสด้วย
แล้วก็พริกไทยหน่อยนะ
เออ
<laughs>